นะฮะ
แม่น
มื้อนี้ก็ถือว่าพาท่านผู้ชมมาอัปเดตนะฮะ ความเจริญของประเทศไทย ทางไปนายังขนาดนี้นะฮะ แล้วทางในเมืองสิขนาดไหน บ่าวแจ๊บ บ่าวแจ๊บ
โอ้ บ่ให้เว้าเถิงทางในเมืองนั่น บ่เว้าเถิงเลย ขนาดไปนายังลาดยางปานนี้เนาะทุกคนเนาะ
ทางไปนานี่เนี่ยบ่าวแจ๊บ
โอ้ ไปนา แต่ยังว่าไปนา ทุ่งนาเต็มเลย
เนี่ย
ไปนาอีหลี ไปนาแบบว่า คือตั้งใจสร้างทางไปนาโดยตรงเลย บ่แม่นว่าผ่านนาซื่อๆ บ่แม่นได๋
ไปนาเด้เนี่ย
นั่นแหละจังว่า
<laughs> บ่าวแจ๊บ โอ้ย ปานนี้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยนะ
ถ้าปกติเฮาอาจจะเห็นนะทางผ่านทุ่งนา แต่อันนี้คือทางสร้างไปนา อันนี้ของแท้เลยพี่น้อง
ไปทุ่งนาของแท้เลยพี่น้องเอ้ยนะ จักสิให้ว่าจังใดนะ
พิลึกพิลึกพิลึก
นี่ ทุ่งนา ทุ่งนาบ่าวแจ๊บ ทุ่งนานี่เด้บ่าวแจ๊บ
ทุ่งนา
โอ้ย ปานนี้เพิ่นว่าว่าซั่น บ่าวโบ้อยู่ไทยตั้ง 40 ปี ยังบ่ทันเซาตื่นเต้นอีกบ่ บ่าวโบ้เอ้ย บ่าวโบ้เนี่ย ดีคักบ่
ดีคักเลยพี่น้อง เบิ่งเกลี้ยงกว้างขนาด ทางไปนาจริงๆ นะ บ่แม่นว่าทางเพิ่นเฮ็ดไปเทศบงเทศบาล บ่แม่นได้พี่น้องเอ้ย ทางไป
ตอนนี้อยู่ทุ่งนานี่ฮะ นี่พี่น้องเอ้ยนะ ขี้งัวนี่ ขี้งัวใหม่ๆ หมาดๆ เลยพี่น้องเอ้ยนะฮะ สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้มากับบ่าวแจ๊บเด้อมื้อนี้
สวัสดีครับ
มากับเฒ่าแก่แจ๊บมื้อนี้
สุดยอด สุดยอดครับ สุดยอด อู้ เฮาอยู่ไส เฮาอยู่ไสนะ
ตอนนี้เฮาอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
แม่น
มีทุ่งไฮ่ทุ่งนา มีห้วยหนองคลองบึงแท้แต่บ่โบ้
ธรรมชาติเด้อบ่าวแจ๊บนี่ จะเบิ่งนี่ ถนนข้างคลองยังมีถนน ยังมีลาดยางจะแบบ
ทางไปนาบ่นี่บ่โบ้ ฮะ ทางนาของแท้ได้ได
ฮะ
มีแต่นานะ
อันนี้คือทางไปนาเลยเด้อบ่าวแจ๊บนี่
ทางเพิ่นไปเลี้ยงงัวเด้อ ขี้งัวเต็มเลย โอ้
นี่แหละบ่าวแจ๊บเอ้ยนะ เส้นทางที่อยากให้บ่าวแจ๊บได้เห็นนะ หลายๆ คนก็สงสัยเด้ บ่าวโบ้ ทางถ่ายไปนาแม่นแท้บ่ นี่ขี้งัวบ่าวแจ๊บนี่
ขี้งัวของแท้
เอาจับเบิ่งดูนะ
จับโลดนะน้องนี่
จับขี้งัว
โอ้ย ถึกมือแล้วพี่น้อง นี่ โอ้โห ขี้งัวของแท้นะ เบิ่งนะพี่น้องนี่ บ่าวแจ๊บบ่รังเกียจขี้งัวมันกินหญ้า
โอ้โห นี่มาเบิ่งก่อนเดี๋ยวบ่าวแจ๊บนี่ หนาบ่
โอ้ ขนาดทางไปนาเขาเจ้ายังลาดยางพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่นะ ทางไปนา ทางไปเลี้ยงงัวพร้อมนี่นะ
นี่ทุ่งนานี่บ่าวแจ๊บนี่ หามาว่าบ่าวเบาเนี่ย
นั่งเท่ๆ จักบาทเด้อ ขอนั่งเท่ๆ
สินั่งบ่เนี่ย เอ้า นั่งอยู่ถนนลาดยางสิแล้วรู้สึกจังได๋
รู้สึกว่า เอาง่ายๆ นะบ่าวโบ้ เฮามองถึงว่า อันนี้บ่ฮู้ว่าเป็นงบประมาณของจากไสเนาะ บ่าวแจ๊บบ่ฮู้นะ เว้าพื้นๆ แต่ว่ามันคือความที่เฮ็ดให้บ่าวแจ๊บรู้สึกแฮงอิจฉาขึ้นไปอีก เพราะว่าขนาดทางไปนาไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่นก็ลาดยาง นั่นหมายความว่ารถที่พี่น้องประชาชนเอามาใช้นี่ พังเพยาก เพราะว่าแล่นตามถนนลาดยาง ไปนาแท้ก็ยังขับตามถนนลาดยางหั้นนะ บ้านเฮาแค่มีถนนตัดผ่านแค่ทางลูกรังนี่ก็ดีใจแล้วหั้นนะ แต่อันนี้ต้องมาลาดยางให้อีกอะ ถ้าลูกรังแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะ อันนี้มาแบบว่าลาดยางให้ เบิ่งว่าอย่ามองงัวควายขี่ใส่เต็มนี่ก็บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวมันสิบ่เชื่อ เฮาต้องไปเบิ่งใกล้ๆ ไปเบิ่งหลายๆ เด้อบ่าวแจ๊บ เอาสิถ่ายรูปให้มา โอ้โห
เพราะว่าซึมซับอากาศ
ได้กลิ่นหญ้าพี่น้องเอ้ยกินหญ้ากินฟางนะฮะทุ่งนาเขียวงามขจี ทุ่งนาแห่งนี้ปีหนึ่งเพิ่นเฮ็ดนาสามเทื่อเด้บ่าวแจ๊บเอ้ย
ตรงนี้บ่
แม่น
ว้าว
ไปๆๆ
คือแล้วคลองเพิ่นเนาะเบิ่งได้คลองเพิ่นนี่คลองน้ำเพิ่นนี่เพิ่นเฮ็ดตามเทื่อก็ได้แล้วเนาะ
โอ้ยน้ำดีเนาะ
ยอดเลย
เฮ้ยออนซอนขี้งัว บ่าวแจ๊บเอ้ย มื้อนี้พาบ่าวแจ๊บมาสัมผัสของจริงของแท้เด้พี่น้องเอ้ยนะนี่คือทางไปนาของจริง
แม่นๆโอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย
ปึ๊บนะฮะมื้อนี้ยามค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ยนะเห็นทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยฮะประเทศไทยเพิ่นถือได้ว่า เฮ็ดอย่างดีเพื่อประชาชนเพิ่นได้บ่าวแจ๊บ
โอ้
นี่ทุ่งไร่ทุ่งนาจะเบิ่งตินี่
เพิ่นก็นั่นแหละจังหวะทางไปนาของแท้ก็ยังว่านี่นะ ของแท้เฮาสังเกตเห็นได้เลยว่า ถ้าตามปกติทั่วไปบ่ลาดยางก็ได้นะถ้าแบบเป็นประเทศอื่นนี่ อันนี้เพิ่นโอ้อีหยังนี่เพิ่นเฮ็ดอีหยังนี่อ๋อคือว่าใหญ่แท้
ดินเพิ่นเนาะบ่าวแจ๊บเพิ่นไถตัวน่ะ
อ๋อไถขึ้นมานี่ก็ได้เนาะ
อ๋อโทษพี่น้องเอ้ยนะเพิ่นไถเฮ็ดจังได๋เนาะคือจังซั่นเนาะ
อ้อนไทยบ่เริ่มลำ
เบิ่งเนี่ยออนซอนทุ่งนาข่อยออนซอนอี้ดีบ่แจ๊บเอ้ยออนซอนอีดีเด้
โอ ออนซ้อนอะไรเลย ธรรมชาติมันอยู่ธรรมชาติจริงๆนะพี่น้องแล้วก็มีทุ่งนาเนาะ มีนกบิน และมีถนนลาดยางโอ้โห
โอ้โห พี่น้องเอ้ยนะเอ้ายาวสุดสายตาเลยบ่เชื่อนะ
แม่น
มีถนนไปหน้านี่เข้าไปหมู่บ้านเด้บ่แจ๊บบัดนี้
อันนี้ได
สิเข้าไปหมู่บ้านเพิ่นเด้บัดนี้ ไปเบิ่งกันเนาะว่ามันแม่นคือจังบ่าวบ่ว่าหรือบ่เนาะ ไปออนซอนลาดยางอีดี โอ้ยอุกใจอุกอังเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวต้องไปเบิ่งต้องไปสัมผัสด้วยตัวเองให้เห็นกับตาเด้บ่แจ๊บเอ้ย
โอ้แม่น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 
โอ้ยเอาบ่แจ๊บอันนี้ของแท้
ต่างจังหวัด ของแท้
ต่างจังหวัดได้นี่
ของแท้ต่างจังหวัดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา ให้เห็นกันนี่แหละ
เดี๋ยวจะสิว่าข่อยตัวข่อยพาจะมายืนยันอีกคนหนึ่งได้บ่แจ๊บ
แม่นแม่นแม่นโอ้แน่นแม่น
นี่ โอ้อย่างดีเลยนี่
อย่างดี
โอ้
พิลึกอีหลีจังวะ
ยเบิ่งบ่แจ๊บเบิ่งเอา ดีคักบ่
ดีคักเลยพี่น้องเบิ่ง เกลี้ยงกว้างขนาดทางไปนาจริงๆนะบ่แม่นว่าทางเพิ่นเฮ็ดไปเทศบาลบ่แม่นได้พี่น้องเอ้ย ทางไปไร่ไปนานี่
บางคนก็บ่เชื่อเห็นคลิปวิดีโอว่าโอ้ยมันของจริงบ่ว่าซั่น
โอ้ มันเกินคำว่าจริงเลยพี่น้องเอ้ยของแท้ของแท้อีหลียอมรับอีหลีเพราะฉะนั้น ไอ้ไปเบียดไปบูลลี่ต่างๆนี่โอ้ยอย่าเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ จะเบิ่งที่ละบ่าวแจ๊บ
เพิ่นย่านประชาชนเพิ่นลำบากย่านยามขี้ต้มยามฝุ่นเนาะบ่โบ ลาดยางให้โอ้พี่น้องเอ้ย
นี่ที่นาขี้ต้มติดดินประชาชนเหมือนได้บ่าว้แจ๊บ
โอ พิลึกเด้
จะเบิ่งนี่จะเบิ่งนี่
ในการเกษตรเพิ่นก็หลายสิ่งหลายอย่างเนาะบ่โบเนาะ โอ
นี่
้
พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
ให้พี่น้องได้เห็นอันนี้ให้พี่น้องคนกรุงเทพได้เห็นกันอีกนะนี่
ได้กลิ่นอายความเป็นต่างจังหวัดได้เลยบ่าวแจ๊บ
ได้กลิ่นอาย ต่างจังหวัดในความเป็นธรรมชาติ
โอ้ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะอยากมาใช้ชีวิตแบบนี้บ่
โอ้สุดยอดเลย
อยากมาบ่บ่าวแจ๊บ
อยากมาอยากมา คนต่างจังหวัดมีความสุขเนาะมีความสุขนะ
พี่น้องเอ๋ยนะฮะ มีแหละบ่าวแจ๊บมีแหละความสุข
มีที่มีทางแล้ว
หลายเลย
ปลูกพืชกินเองแล้วก็ส่งขายโอ้โหสุดยอดเลย
คนนะ ดวงพระอาทิตย์นะ บ้านเราได้เฮ็ดบ่ได้บ่
มันถามว่า มันเฮ็ดได้แต่ว่ามันก็บ่ได้ขนาดนี้เฮ็ดได้ระดับนี้น่ะเฮ็ดบ่ได้แน่นอนระดับนี้น่ะเฮ็ดบ่ได้แน่นอนแต่ว่าถามว่าเฮ็ดได้บ่ในการปลูกข้าวปลูกน้ำเฮ็ดได้ปลูกข้าวนะบ่โบก็ปลูกกันอยู่ปลูกพืชก็ปลูกได้แต่ว่าสิให้รับแบบส่งขายออกต่างประเทศแบบนี้มันเป็นไปบ่ได้นะยังบ่ได้
โอ
เนาะ
้
ด้วยความที่ว่า ความรู้ทางด้านการเกษตรเฮาก็ยังบ่ทันกว้างไกลแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเช่นว่าระบบชลประทานเฮาก็บ่ทันมีเนาะนะแม้กระทั่งการเจาะน้ำบาดาลเฮาก็ยังบ่ได้ว่า เขาเอิ้นหยังว่าใหญ่พอที่จะสร้าง
โอ
พืชผลทางด้านการเกษตร้ส่งขายได้นะ
ไฟฟ้า
เพิ่นมีเนาะอยู่ไสก็มีเบิด
โอ้แจ๊บ นี่แหละประเทศไทยที่บอกเลยว่า เส้นทางสะดวกสบายน้ำไหลไฟสว่าง
ไฟฟ้า ไปฮอดทุ่งนาไปฮอดไอ้เถียงนาไฟฟ้าก็
เอ้ยบ่าวแจ๊บเอ๋ยเนี่ย
บ่แค่บ้านเรือนประชาชนฮอดเถียงนาประชาชน
ประเทศที่น้ำไหลไฟสว่างหนทางสะดวกสบายบ่าวแจ๊บจะเบิ่งได้ผลนะป้า
ขนาดบ่แม่นแบตเตอรี่แห่ง อาเซียนได้เนาะคันบ่แม่นแบตเตอรี่แห่งอาเซียนได้นี่
นี่พี่น้องเบิ่งกันนะครับนะตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่ตำบลวังยางนะฮะอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีบ่าวแจ๊บนะฮะ
ว้าวตำบลวังยางเนาะ
อ้าว
ตำบลวังยางแน่นอนแหละบ่แจ๊บบ่เคยได้ยินเพราะว่าแจ๊บบ่เคยมา
นี่บ่าวแจ๊บนี่
เทศบาลตำบลวังยางพี่น้องเอ้ยนี่
พี่น้องเอ้ยงบประมาณจะเบิ่งที่บ่าวแจ๊บบ่าวอ่านภาษาไทยบ่ค่อยออกเด้อพี่น้องเด้อจักว่าเท่าใด้
โอ
นะ
เพราะว่าตัวเลขเพิ่นเป็นภาษาไทยเนาะ
เป็นภาษาไทยบ่าวบ่เก่งเนาะ นี่บ่าวแจ๊บ ต้องมาพิสูจน์กันทางไปหน้าพิสูจน์กันอีกเทื่อนึงครับพี่น้องเอ๋ยนะว่าจะเป็นของจริงของแท้ของปลอมมากน้อยส่ำใด
สุดยอด
พาบ่าวแจ๊บขี่รถเข้าไปเบิ่งจนสุดพุ่นเลยบ่าวแจ๊บ
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
อ้าวเดี๋ยวสิว่าบาโบตัวเด้นี่น้ำไหลไฟสว่างหนทางสะดวกสบาย
ทุกจุดทุกมุมเลยเนาะทุกพื้นที่เลยบ่าวโบเนาะ
โอ้โห
ต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างตำบลอีกพี่น้องเอ้ยนี่ บ่แม่นตำบลในเมืองได้นี่ก็ได้ตำบลต่างเมืองออกมาอีก
นี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะคนเนี่ยคนใส่ยางสะดวกสบายเนี่ยไผสิบ่มักพี่น้องเอ๋ยนะนี่เส้นทางดีไผสิบ่อยากมาบ่าวแจ๊บ
แม่นแล้วไผก็อยากมา
โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะป้าด เอาสิพาบ่าวแจ๊บขี่ไปขี่ไปว่ามันสิฮอดไสบ่าวแจ๊บเอ๋ยนะฮะ
นั่นแหละบ่าวโบ
ให้พิสูจน์กันเลยเนาะ
พิสูจน์กันเลย
ว่าจะไปสุดอยู่หม่องไหนงบประมาณมันอยู่หม่องไหนนะพี่น้องนะฮะ
แม่น
มื้อนี้ก็ถือว่าพาท่านผู้ชมมาอัปเดตเนี่ยความเจริญของประเทศไทยทางไปหน้ายังขนาดนี้นะฮะแล้วทางในเมืองสิขนาดไหนบ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บ
โอ้บ่ให้เว้าถึงทางในเมืองนั่นบ่เว้าถึงเลยขนาดไปนายังลาดยางปานนี้เนาะทุกคนเนาะ
ทางไปหน้านี่เนี่ยบ่าวแจ๊บ
โอ้ไปนาแต่ยังว่าไปนาทุ่งนาเต็มเลย
เนี่ยสิบ่ไหม
ไปนาอีหลีไปนาแบบว่า คือตั้งใจสร้างทางไปนาโดยตรงเลยบ่แม่นว่าผ่านนาซื่อๆบ่แม่นได
ไปหน้าเลยเนี่ย
นั่นแหละจังว่า
<laughs> บ่าวแจ๊บโอ้ยปานนี้มันบ่พี่น้องเอ้ยนะ
โอ้ย ปานนี้ ถ้าปกติเราอาจจะเห็นนะทางผ่านทุ่งนาแต่อันนี้คือทางสร้างไปนาอันนี้ของแท้เลยพี่น้องเลย
ไปทุ่งนาของแท้เลยพี่น้องเอ้ยนะจักเสียว่าจังได้นะ
โอ ยพิลึกพิลึกพิลึก
นี่ทุ่งนาทุ่งนาบ่าวแจ๊บ ทุ่งนานี่เนี่ยบ่าวแจ๊บ
ทุ่งนาโอ้
โอ้ยปานนี้เพิ่นว่าซั่น บ่าวโบอยู่ไทยจัง40ปียังบ่ทันเซาตื่นเต้นอีกบ่
พิลึก
บ่าวโบเอ้ยบ่าวโบนะฮะ
ໂອ້ຍ ບາງຈຸດບ່າວໂບ້ກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນຄືກັນແຫຼະ ບາງເທື່ອກໍດີ.
ເອົາ ລົງໄປສຳຜັດທົ່ງນາກ່ອນເດີ.
ປະເທດໄທບໍ່ວ່າເລັກໆນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃຫຍ່ນະ. ເອົາ ໄປ ບ່າວແຈັບ
ໄປເບິ່ງ ໄປເບິ່ງ
ໄປເບິ່ງໃຫ້ເຫັນແຈ້ງແສງໃສໃຫ້ຫູຕາ ແສງສະຫວ່າງນີ້ ບ່າວແຈັບ. ເອົາ ໄປ ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ນີ້ຄືເສັ້ນທາງໄປນາຂອງເມືອງໄທ ຈາກບ່າວໂບ້ມານີ້ຮະ ພາທ່ານຜູ້ຊົມມາເບິ່ງຂອງຈິງຂອງແທ້. ນີ້ບ່າວແຈັບ ນີ້ມາເບິ່ງນີ້ ມານີ້ ຂ້ອຍຖ່າຍຮູບເຈົ້າບ່າວແຈັບແດ່. ບ່າວແຈັບ ເຈົ້າສະແດງທ່າດີໃຈຂ້ອຍໜຶ່ງທ່າແດ່. ຊີ້ໃຫ້ເບິ່ງແດ່ ທາງໄປນານີ້ ຊີ້ແດ່ ຊີ້ໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນ. ໂອ້ໂຫ ນູ້ນ ທົ່ງນານູ້ນ
ທົ່ງນາ ນີ້ທົ່ງນາພີ່ນ້ອງ ຝັ່ງນັ້ນກໍມີນະ ຝັ່ງນັ້ນກໍ.
ເອົ້າ ນີ້ບ່າວແຈັບນີ້ໄດ້ກິນອາຍກິນໂຄລນແດ່ມື້ນີ້ ບ່າວໂບ້ກັບບ່າວແຈັບມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ.
ກີ້ດົມກິ່ນຂີ້ງົວໄປແລ້ວ ຕອນນີ້ກິ່ນໂຄນ.
ບ່າວແຈັບ ໃຫ້ເຈົ້າຢືນຢັນແດ່ກັບຄົນທີ່ບໍ່ເຊື່ອ.
ແນ່ນອນເນາະພີ່ນ້ອງ ຖ້າບໍ່ເຊື່ອກໍພາບຄລິບວິດີໂອທີ່ບ່າວແຈັບກັບບ່າວໂບ້ເນາະ ພາທຸກຄົນມາເບິ່ງນີ້ກະ ນີ້ແຫຼະຫຼັກຖານພະຍານຕ່າງໆ ທີ່ທຸກຄົນຈະໄດ້ເຫັນປະຈັກສູ່ສາຍຕາຂອງທຸກຄົນແນ່ນອນ. ນີ້ຄືຖະໜົນທາງໄປນາຂອງປະເທດໄທເນາະ ເພິ່ນບໍ່ໂມ້ບໍ່ຄຸຍ ບໍ່ອວດບໍ່ໂອ້ ແຕ່ໂຊໃຫ້ເຫັນໆຕົງນີ້ເລີຍຄັບທຸກຄົນ ຄືຄວາມສຸດຍອດ.
ນີ້ຄືປະເທດທີ່ນ້ຳໄຫຼໄຟສະຫວ່າງ ຫົນທາງສະດວກສະບາຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ. ເອົ້າ ບໍ່ເຊື່ອກໍລອງເບິ່ງຈັ່ງນີ້ ນີ້ມາແຕ່ ມີແຕ່ໃບໄມ້ໃບຕອງນີ້
ແມ່ນ
ນະ ແລ້ວກໍຂວດຂະຫຍະບໍ່ມີເດ້.
ບໍ່ມີ ຄືເກົ່າ.
ເອົ້າ ດຽວຊິວ່າບ່າວແຈັບອວຍປະເທດໄທໄສ້ແຕກເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າບ່າວແຈັບນີ້ສະແດງແກ້ງເອົາບໍ່?
ບ່າວແຈັບນີ້ເປັນຄົນໜຶ່ງທີ່ຮັກປະເທດໄທນະ ແລະກະຢາກອວຍນະ ແຕ່ບ່າວແຈັບຄິດວ່າບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງໄປອວຍເລີຍ ເພາະວ່າພາບຄວາມຈິງມັນປາກົດຢູ່ທຸກໆທີ່ທຸກຈຸດທີ່ໄປເນາະນະ. ເຮົາເຫັນທາງໄປນາກໍຄືທາງໄປນາ ທາງໄປນາກໍເຫັນໂລດໄດ໋ນາ ແລະກໍເພິ່ນສ້າງມາໂດຍຕົງເພື່ອມານາໂດຍສະເພາະເລີຍ ບໍ່ໄດ້ສ້າງໄປເທດສະບານ ບໍ່ໄດ້ສ້າງໄປໃສນະ. ຜ່ານໝູ່ບ້ານມາ ໝູ່ບ້ານກໍອາດຈະບໍ່ໄດ້ເປັນໝູ່ບ້ານໃຫຍ່ປານໃດຕົງຊ່ວງນີ້ເນາະ. ຖ້າຕາມຄວາມເປັນຈິງແລ້ວ ຖ້າຈະເອົາງົບປະມານສະເພາະຂອງໝູ່ບ້ານນີ້ຄົງຈະສ້າງບໍ່ໄດ້ ຖ້າເວົ້າເຖິງນະ. ແຕ່ດ້ວຍຄວາມທີ່ປະເທດໄທເພິ່ນເປັນຫ່ວງພີ່ນ້ອງປະຊາຊົນທຸກຄົນ ຄືຄົນໄທ ເພາະສະນັ້ນຕົງທຸກຈຸດເພິ່ນໃຫ້ຄຸນຄ່າໃຫ້ຄວາມສຳຄັນໝົດ ເພິ່ນສ້າງໃຫ້ເລີຍ. ໂອ້ໂຫ ໄປນາ ໄປນາລ້ຽງງົວລ້ຽງຄວາຍໃສ່ເລີຍ.
ໂອ້ ບ່າວແຈັບ ແລ້ວເພິ່ນສ້າງນັ້ນນີ້ ເພິ່ນຊິໄດ້ອີ່ຫຍັງແຫຼະກັບການສ້າງນະ ບ່າວແຈັບເອີຍ ສົງໄສຢູ່ບໍ່?
ຄິດວ່ານະ ການສ້າງນີ້ ຖາມວ່າຊິໄດ້ອີ່ຫຍັງ ນະ ຕອບແທນໂດຍຕົງບາດດຽວລະຄົງຈະບໍ່ໄດ້ເນາະ. ກໍແນ່ນອນແຫຼະ ໄຮ່ນາເທົ່ານີ້ ສິ່ງເຫຼົ່ານີ້ ການກະເສດຕ່າງໆ ທີ່ພີ່ນ້ອງປະຊາຊົນເພິ່ນປູກເຫຼົ່ານີ້ນະ ເພິ່ນກໍເອົາໄປຂາຍ ເອົາໄປຂາຍເສັດປຸບ ລາຍໄດ້ຕ່າງໆ ເພິ່ນກໍ ມູນລາຍໄດ້ຫຼາຍ ເພິ່ນກໍເສຍພາສີແມ່ນບໍ່? ຫຼືເອົາໄປໃຊ້ຈ່າຍໃນແຕ່ລະວັນນີ້ກໍເປັນການເສຍພາສີຂອງພີ່ນ້ອງປະຊາຊົນເພິ່ນຢູ່ແລ້ວນະ. ຍິ່ງມີການສົ່ງອອກຕ່າງປະເທດ ໄປຂາຍໃນຕ່າງປະເທດເນາະ ມັນກໍເປັນກະເສດ ເປັນພືດຜົນທາງດ້ານການກະເສດຂອງພີ່ນ້ອງຄົນໄທທຸກຄົນເນາະ ທີ່ຈະນຳລາຍໄດ້ເຂົ້າມາສູ່ປະເທດ. ນີ້ແຫຼະຄືຜົນປະໂຫຍດທີ່ເພິ່ນຈະໄດ້ຫັ້ນນະ.
ໂອ້ໂຫ ນະ ນອກຈາກລາດຢາງຢ່າງດີ ເສັ້ນແບ່ງຈະລາຈອນນີ້ເພິ່ນຍັງຢ່າງດີເດ້ ບ່າວແຈັບນີ້.
ກໍຍັງມາແຕ່ງເນາະ ແຕ່ຢູ່ໄກປານນີ້ເນາະ ບ່າວໂບ້ເນາະ. ຄວາມຈິງອະ ບໍ່ເຮັດກໍໄດ້ ແຕ່ເພິ່ນຍັງເຮັດໃຫ້. ໂອ້ ນີ້ແຫຼະປະເທດໄທ.
ເອົ້າ ມອງໄປໄກໆ ວ່າຈະພຸ້ນ
ສຸດຫູຕາ ບ່າວໂບ້ ບໍ່ຮູ້ວ່າ FC ເພິ່ນຊິເຫັນບໍ່ ເບິ່ງຜ່ານກ້ອງໄກຂະໜາດນີ້ນະ ທົ່ງນານີ້ກວ້າງ ໂອ້ໂຫ ບໍ່ແມ່ນທົ່ງກຸຫຼາບຮ້ອງໄຫ້ນະທຸກຄົນນະ.
ເອົາ ຊີ້ນະ ຊີ້ນະ. ໂອ້ໂຫ ບ່າວແຈັບຂ້ອຍຕື່ນເຕັ້ນສຸດຍອດອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ເອົາ ກໍຖືວ່າບ່າວໂບ້ເອງກໍຖືວ່າຢາກຈະຝາກທ່ານຜູ້ຊົມໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ກໍແລ້ວກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນຄລິບວິດີໂອຂອງບ່າວໂບ້ກັບບ່າວແຈັບເນຍ ທ່ານໃດທີ່ມັກແລະຊື່ນຊອບກໍຢ່າລືມກົດໄລເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວໂບ້ກັບບ່າວແຈັບເນຍ ສະໜັບສະໜູນພວກເຮົາໂດຍການບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາກໍແລ້ວກັນພີ່ນ້ອງ. ລີ້ນແຂງຕື່ນເຕັ້ນບ່າວແຈັບເອີຍນະຮະ. ແມ່ນ. ໂອ້ຍ ເບິ່ງເອົາຕິລະບ່າວແຈັບໃນຫ້ອງດັງຂ້ອຍນີ້ນະ.
ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ.
ໂອ້ໂຫ
ວ້າວ.
ໄປ ບ່າວແຈັບ ສະດວກສະບາຍບໍ່?
ສະດວກສະບາຍ.
ໂອ້ໂຫ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ກໍຖືວ່າຝາກໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ກໍແລ້ວກັນພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ພຸ້ນ ພະອາທິດກຳລັງຕົກດິນແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ໜຸ່ມລາວກຳລັງຕາມຝັນພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ຕາມຝັນຄົນບ້ານໄກ ບ່າວແຈັບໃນຕອນນີ້ ວິຖີຊີວິດບ່າວແຈັບສະຕໍຣີ. ໂອ້ໂຫ ມຸມນີ້ ໂອ້ໂຫ ບ່າວລາວພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ບ່າວລາວໄປນາດ້ວຍທາງຄອນກຣີດນະຮະ. ຖ້າເປັນບ້ານເຮົານີ້ທາງກວຽນເດ້ບ່າວແຈັບ.
ແມ່ນ.
ເອີຍ ພະອາທິດຕົກດິນແລ້ວ.
ກຽນນີ້ປະມານຫ້າຄັນພຸ້ນແຫຼະ ກຽນກໍກຽນບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ເດ້ ກວ້າງສ່ຳນີ້.
ເອົາ ລອງສະແດງ MV ຍ່າງເບິ່ງ ຍ່າງ ຕອນນີ້ເຈົ້າຄືກຳລັງຊິຍ່າງໄປແບບວ່າ ໄປຕາມຝັນ ເອົາ ບ່າວແຈັບ ລອງເບິ່ງ ຍ່າງໄປຕາມຝັນ.
ຕາມ ຂ້ອຍຊິເຂົ້າກຸງເທບ.
ຍ່າງໄປຕາມຝັນ ตอนนี้จากบ้านนามานะครับ เพื่อจะไปตามฝันทำงานนะฮะ อยู่ที่กรุงเทพมหานคร หนุ่มลาวคนนี้นะฮะ จะทำเพื่อพ่อแม่และครอบครัวนะฮะ
จะไปล่าฝัน
นะฮะ จะไปล่าฝันเนาะพี่น้องเนาะ ຝາກເປັນກຳລັງແຮງເອກແຮງໃຈໃຫ້ໜຸ່ມລາວບ່າວແຈັບນຳແດ່. ໄປແລ້ວບ່າວແຈັບ ເອີຍ.
ບາຍບາຍ.